ช่วงนี้แม่เลิกงานดึก หนูจึงคุยกับแม่ว่าอยากไปอยู่กับป้านิ่ม ป้านิ่มเพื่อนบ้านที่เราสองคนรู้จัก สนิทมากๆด้วย และป้านิ่มก็เอ็นดูหนู เยพลอย ไปอยู่กับป้านิ่มนะแม่เกรงใจป้านิ่มมาก อย่าไปเลยดีกว่านะ แต่ว่าแม่คะ แม่กลับดึกทุกวันเลย งานแม่ก็เยอะ บางทีเสาร์อาทิตย์แม่ก็ไม่เคยว่างด้วย ตอนนี้หนูอุตส่าห์ปิดเทอมมาอยู่กับแม่นะ ใจหนูอยู่เฝ้าห้องแบบนี้ไปตลอดหรอ อีกอย่าง ป้านิ่มก็รักและเอ็นดูหนูมาก มันก็จริง แต่แม่ต้องขอเวลาคุยกับป้านิ่มก่อนนะ แม่เกรงใจป้าน่ะ งั้นก็ได้จ้ะ งั้นแม่โทรไปหาป้านิ่มเลย หรือว่าจะไปหาป้านิ่มเองเลยก็ได้ อืม เจ้าเด็กคนนี้นี่ งั้นแม่โทรไปก็แล้วกัน หนูชื่อพลอยนะคะ อายุสิบเก้าปี หนูอะเรียนจบแล้ว ช่วงนี้ปิดเทอม เลยอยากมาอยู่กับแม่ก่อน แม่โทรหาป้านิ่มเพื่ออยากให้หนูไปอยู่ด้วย เพราะหนูอยากไปมากๆ แม่ทำงานประจำ และเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งนานแล้ว และแม่ก็ไม่เคยมีแฟนด้วย ตั้งแต่คบกับพ่อแล้วเลิกกัน ก็ไม่เคยคิดจะหาผู้ชายคนไหนมาเลี้ยงดูเลย เพราะแม่เป็น single mom ที่ขยันมากๆค่ะ แต่หนูเริ่มเบื่อ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีเพื่อนเลย นึกถึงป้านิ่ม คนที่เคยช่วยเหลือได้ดูแลแม่ ก็นึกอยากไปอยู่กับท่านเลยค่ะ เมื่อแม่วางโทรศัพท์ จึงรีบพูดกับหนูว่า พลอย ป้านิ่มตกใจแล้วก็โอเคมากๆ เดี๋ยวดีใจมากๆด้วยล่ะ จริงเหรอจ๊ะแม่ จริง งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมเสื้อผ้าได้เลยนะ แม่บอกป้านิ่มไว้แล้ว เดี๋ยวป้านิ่มมารับเอง โห ทำไมป้านิ่มต้องมารับด้วย หนูเกรงใจจัง ก็ป้านิ่มน่ะคิดถึงหนูมากเลย ไปไปไปรีบเข้านอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ ก็ได้ไปหาป้านิ่มแล้วนะ คำพูดของแม่ทำให้หนูดีใจมากๆเลย และในขณะนั้นหนูก็รีบเข้านอน เพื่อจะให้ถึงพรุ่งนี้ไวๆ พรุ่งนี้ก็รีบพอถึงพรุ่งนี้ ก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแต่งตัว เพื่อที่จะไปหาป้านิ่ม กระเป๋าใบใหญ่ถูกเข็นออกมาหน้าบ้าน รถเก๋งมาจอดอยู่เทียบหน้าบ้านเช่นกัน โหป้านิ่มขับรถเก๋งไปด้วยจ้ะแม่ ดูสิ คำพูดของหนูทำให้แม่หันไปมอง แต่จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งลงจากรถ อายุ อายุน่าจะมากกว่าหนูนิดนึง เดินลงมาพร้อมกางเกงยีน ขายาว เสื้อเชิ้ตสีขาว หน้าตาก็ถือว่าโอเคและดีมากๆเลยค่ะ ผิวขาวจั๊วเลย และจู่ๆก็มีอีกคนหนึ่งลงมา นั่นก็คือป้านิ่ม หนูดีใจมาก รีบวิ่งไปทันที ยายพลอยของป้า ป้านิ่มจ๊ะ เราสองคนรีบกอดกันทันที ป้านิ่มดีใจมากๆที่ได้เจอหนูอีกครั้ง เกือบสามปีแล้วที่หนูไม่ได้เห็นป้านิ่ม และป้าก็คิดถึงหนูมากๆด้วย ป้าดีใจมากๆเลยที่หนูจะไปอยู่กับป้า แต่หนูเกรงใจป้ามากเลยนะจ๊ะ แม่เองก็เกรงใจ ก็ฉันกลัวว่าจะดื้อนะสิ ฉันฝากพี่ด้วยนะ ยายพลอยของเราน่ะยังเด็ก ยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ดูแลให้เอง อีกอย่าง พี่ก็ไม่มีลูกผู้หญิงหรือหลานผู้หญิงเลย ยายพลอยนี่แหละป้ารักมากๆ เข้าใจไหม คำพูดของป้านิ่มทำให้หนูดีใจมากๆที่ป้าเอ็นดู และเราก็ขึ้นไปนั่งรถ เออพลอย นี่พี่วิทย์นะ เป็นหลานของป้าเอง ช่วงนี้เขาเรียนที่มหาลัย อ๋อ สวัสดีค่ะพี่วิทย์ พี่วิทย์ยิ้มแล้วทักทายกลับมา ผู้ชายสุขุมนุ่มลึก บวกกับผู้หญิงแก่นๆเหมือนหนู หน้าตาที่ดูน่ารัก นิสัยบ้านๆ เราสองคนเริ่มเข้ากันได้ดี หลังจากที่ไปอยู่ในบ้านของป้านิ่มนั้น บ้านหลังขนาดกลางมีบริเวณบ้านอย่างสะดวกสบาย หนูชอบปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ทุกอย่าง ส่วนป้านิ่มเองก็ชอบเหมือนกัน เออพลอย พรุ่งนี้นะ ป้าจะต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันพระพอดี ป้านัดกับเพื่อนเอาไว้ แล้วยังไงคะ ป้าต้องให้พลอยไปด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องไม่ต้อง เด็กๆไปก็ไม่สนุกพอดี เดี๋ยวพลอยนะอยู่นี่นะ อย่าดื้อล่ะ เข้าใจไหมลูก หนูไม่ดื้อหรอกค่ะ โอเค งั้นถ้าวิทย์กลับมา พลอยก็บอกวิทย์ให้พาไปไหนก็ได้ ไปเที่ยวหรือไปดูอะไรก็ได้ ช่วงนี้เขามีงาน ไปได้เลยนะลูก งานอะไรคะป้า ก็เป็นงานแสดงนู่นนี่นั่นแถวๆนี้แหละ คนแถวนี้เขาจะชอบไปกันทุกปี พลอยมาแล้ว อย่าลืมให้พี่วิทย์พาไปล่ะ เข้าใจไหม อ๋อ ได้ค่ะป้า พ่อหนูไปดูแล้วมันเป็นงานประจำปีค่ะ หลังจากที่วิทย์กลับมา หนูก็อ้ำอึ้งไม่กล้าพูด เพราะเขาเป็นคนพูดน้อยมากๆ แต่สายตาของเขาเป็นคนสายตาที่ดูดี ดูเจ้าเล่ห์ และดูเจ้าชู้มากๆ จะพูดว่าหน้าตากับท่าทาง เป็นบุคลิกที่สาวๆอยากจะเข้าหาและเข้าใกล้นั่นเอง หนูนั่งอ่านหนังสืออยู่เล่นๆที่ห้อง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หนูรีบไปเปิดทันที อาพี่วิทย์ มีอะไรคะ ป้าบอกว่าให้พี่พาพลอยไปเดินเล่นน่ะ พลอยอยากไปไหม เออ แล้วพี่ว่างหรือเปล่าล่ะคะ ถ้าพี่ไม่ว่างไม่ไปก็ได้ค่ะ พี่เคลียร์งานเสร็จแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้มีเรียนด้วย เดี๋ยวพี่พาไปนะ ขอบคุณนะคะพี่วิทย์ งั้นก็รีบอาบน้ำเถอะ ในขณะนั้นหนูก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อที่จะออกไปกับพี่วิทย์ตามลำพัง พี่เขาขับรถพาหนูไปทานเทศกาล สนุกมากๆเลย ทั้งกินทั้งเดินเล่น พี่เขาเป็นคนจ่ายให้หมดเลย พี่วิทย์หนูเกรงใจนะคะ เดี๋ยวหนูจ่ายเองก็ได้ เดี๋ยวแม่จะดูเอา ไม่เป็นไรหรอก เงินเล็กน้อยน่ะ พี่จ่ายให้ดีกว่านะ หนูตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ส่วนพี่วิทย์ตัวสูงมากๆ เราสองคนเดินด้วยกัน ดูน่ารักดีค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าหลานชายของป้าคนนี้ เริ่มจะเข้าหาหนูแล้วสิ และในขณะนั้น มือของเขาก็ยื่นมาจับมือของหนูอย่างไม่ตั้งตัว และหนูก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ รีบจับทันที เราสองคนกุมมือกันเดินเล่น แถมยังมองหน้ากันอีก เราเริ่มมีความรู้สึกที่มีความสัมพันธ์ที่อยากจะใกล้ชิดกันมากๆ และสุดท้าย หนูกับพี่เขา ก็ตัดสินใจที่จะลงเอยด้วยกัน ท่ามกลางความเงียบสงัดและความต้องการของเราสองคน หนูมีความรู้สึกดีๆกับพี่เขาทันที และพี่เขาก็เป็นคนพูดน้อย และก็บอกว่าพี่เขารักหนู หนูพลาดพลั้งในคืนวันนั้น แต่ก็มีความสุขและเต็มใจมาก แต่ก็เหมือนฟ้าผ่าลงมาที่กลางหัวใจของหนู จู่ๆ พี่เขาก็มีผู้หญิงคนอื่นแล้ว แถมยังมีมานานแล้วด้วย ทำให้ตอนนี้เรื่องราวของเราสองคนมันชุลมุนมาก หนูถามเขาว่าทำไมต้องปกปิดบังหนูด้วย แล้วคืนนั้นของเรา มันเป็นอะไรกัน พี่เขาบอกว่าพี่เขาขอโทษ ขอโทษที่ยังชั่งใจไม่ได้ ขอโทษแค่นี้เหรอ พี่ก็รู้ว่าหนูเสียใจมากแค่ไหน พี่ขอโทษนะพลอย พี่เองก็เสียใจเหมือนกันที่ทำแบบนั้น พี่ห้ามหัวใจตัวเองไม่ได้ แต่พี่รักพลอยนะ รักเหรอ พี่รักหนู แต่พี่มีคนอื่นอยู่แล้ว คำพูดแบบนี้พี่ไม่สมควรที่จะพูดด้วยซ้ำ แต่พี่ก็รักหนูไง พี่ต้องพูดพี่รักจริงๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ พี่เลิกกับเขาได้ไหม แล้วเราสองคนมาคบกันอย่างเปิดเผยเถอะ มันไม่ได้นะพลอย พี่กับผู้หญิงคนนั้น พี่ต้องรับผิดชอบเธอ รับผิดชอบ แล้วหนูล่ะ พี่ต้องรับผิดชอบเธอว่าเธอเธอท้อง คำพูดของพี่วิทย์เหมือนกับฟ้าผ่า ฟาดลงมาที่หน้าของหนูเต็มๆ ในขณะนั้น หนูล้มทั้งยืน และคิดแค่ว่าจะเดินออกมา และไม่ขอเจอหน้าผู้ชายคนนี้ไปตลอดชีวิต จนในที่สุดหนูก็ทำได้ แต่ก็รู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้เจอหน้าป้านิ่ม และครั้งนั้นมันก็คงเป็นบทเรียนในชีวิตของหนู อย่างไม่น่าให้อภัยตัวเองเลยค่ะ